โดนครับท่านผู้ชม นี่เป็นไงท่านผู้ชม
โอ้โห
หน้าไม้ TK Gunner รุ่น Super Over Top ครบจบในกระบอกเดียว ครบทุกฟังก์ชันที่ท่านผู้ชมถามหา ปืนศูนย์ไกเซฟเลด รางเจาะไล่เบา ปีกเลดที่คั่นปีก รูเลอร์ยางตึง ยิงง่าย ง่ายมากๆ ง่ายชิบหาย ง่ายชิบหายวายป่วง ง่ายที่สุดในโลก ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกเจาะไล่เบาทั้งลำที่คั่นปีก ปีกเลดแถมรูเลอร์ ชุดนี้พร้อมใช้พร้อมเล็ง 2,999 บาทครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามีสินค้าดีๆ ที่จะมานำเสนออีกแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้ออกแบบมา นานโคตรนานครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นปืนศูนย์นะครับราง X เจาะไล่เบาเต็มระบบทุกระบบ
ว้าว โหดูดิ
ตรงปลายเป็นศูนย์ไฟเบอร์ออปติกเปิดข้างที่ผมออกแบบเองนะครับ ตัวนี้นะครับนี่เจาะอยู่ตรงนี้เห็นไหมติดแนบสนิทนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์ออปติกเรืองแสงได้ตั้งแต่ ยามมื้อเว็นแล้วก็ยามมื้อคืนนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นที่พอใจของผมเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์ตัวนี้นะครับ ผมออกแบบมานานแสนนานนะครับ เพราะว่า บางคนท่านผู้ชมรู้สึกว่าอยากได้ปืนศูนย์ แต่ว่าไม่อยากทำแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอสายที่มันเหน็บๆแบบนี้มันทำยากนะครับท่านผู้ชมกว่าจะมาดึงให้ตึงอะไรเยอะๆไปหมดนะครับ ผมก็เลยทำมา เปิดข้างโมฮอคมาเลย
โอ้โห
ท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างแจ๋วนะครับปืนตัวนี้นะครับ ปืนตัวนี้มีชื่อว่าผมตั้งชื่อให้แล้วนะครับ
ชื่อว่า
Super Top
เฮ้ย
นะครับปืน Super Top
ซุปเปอร์ท็อปเนี่ย
นะครับ Super Top Super Top แบบไหนก็คือทุกอย่างท่านผู้ชมไม่ต้องไปแต่งมาแล้วนะครับ
เฮ้ย
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมแต่งให้ครบจบจริงๆนะครับ มีศูนย์
อ่าฮะ
ไกเซฟสแตนเลส steel นะ ครับ stainless steel นะครับรับประกัน3
stainless steel
ปีไม่มีลั่นครับ แล้วก็ไอตัวรางเนี่ยเจาะไล่เบาตั้งแต่ปลายมาเลย
โอ้โหนี่มันโคตรไล่เบานี่นะ
สุดยอดนะครับ มีความเบาในตัวนะครับ
เออ
ไล่มาที่จับขาเป็น stainless steel ครับ ไม่ขึ้นสนิมครับ กระบอกท่อพร้อมสาย PE 120 ปอนด์นะครับ ปีกสแตนเลสธนากรฟิชชิ่ง
อือหือ
ไล่มาที่คั่นปีก stainless steel ครับ ยิงไปก็นะครับเสถียรที่สุดก็คือต้องใส่ที่คั่นปีก ปีกมันจะไม่คอนไม่โยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นรูเลอร์ครับ ตัวนี้เป็น stainless steel ทั้งตัวครับรูเลอร์ครับ สีขาวใส สวยสดงดงามแจ๋วนะครับ ที่สำคัญ ศูนย์หน้าเป็นไฟเบอร์ออปติกครับเล็งง่ายมากๆครับท่านผู้ชมตัวนี้เปิดราคาไปที่
เฮ้ย
2,999 บาทครับ 2,999 บาทเท่านั้นเองนะครับปืนทรงสวยๆแบบนี้เลยราคานี้ มันน่าโดนอ่ะท่านผู้ชม
โอ้โหดูองศาการยิง
นะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นยางง่ายนะครับเพราะว่าผม ทิ้งปลายไว้ยาวหน่อยนะครับขยับปีกลงมานะครับผมทุกอย่างผมเฉลี่ยมาหมดแล้วว่ามันต้องประมาณนี้ประมาณนี้ยิงมันค่อยจะแม่นนะครับนะ แล้วก็ปืนตัวนี้ผมทดสอบมานานแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะผมไปยิงลูกมะนาวยิงแม้กระทั่งฝาขวดน้ำนะครับยังโดนเลยนะครับ
อืม
สำหรับปืนตัวนี้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมได้ไปก็ต้องไปทดสอบทดลองเองนะครับหรือว่าไปสร้างความคุ้นเคยกับตัวปืนนะครับปืนทุกกระบอก
อืม
เล็งเหมือนกันครับแต่ว่าความรู้สึกเวลาเรายิงนะครับว่าเล็งแบบไหนมันจะแม่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไป หัดอีกทีนึงแต่ว่าตัวปืนผมตั้งศูนย์ไปให้หมดแล้วพร้อมใช้พร้อมยิงทุกอย่างแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมก็ต้องไปฝึกนะครับนะไม่ใช่ว่า ปืนดีมันจะยิงแม่นนะครับขนาด sniper เขาต้องเปิดคลาสเรียนเลยนะครับเรียนยิงปืนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม โอ้
สำหรับตัวปืนตัวนี้ 2,999 บาทเท่านั้นเองครับ
เหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะแต่งปืนยังไงซื้อไปโอ้โหออปชั่นจบเลย
จบเลย นะครับแน่นๆนะครับตัวนี้ใช้นานๆนะครับตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ประดู่ด้วยนะครับตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ประดู่นะครับส่งคุณค่าครับขายต่อยังได้ราคาเลยท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ไม้แบบขี้กระโปงดกดักนะครับ
เออ อืม อืม
ไม้ดี
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เครื่อง3,000อ่ะ
สุดยอดครับผมบลือเด้ด้าอูฮูเลยนะครับตัวนี้นะครับปาไปเรื่อย
อืม บลือบลือล่ำมาก
2,999 บาทครับ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ confirm
มีจำนวนจำกัดด้วยนะบอกเลย
อ๋อตัวนี้ศูนย์มันผลิตยาก
อือฮึ
นะครับศูนย์มันผลิตยากไฟเบอร์ออปติกมันสมมติว่าไฟเบอร์ออปติกซื้อมาแท่งหนึ่งนะครับตัดออกมามันอาจจะแตกหัวแตกท้ายนะครับมันก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เรามีจำนวนจำกัดครับนะครับบางทีสั่งเข้ามาอาจจะหมดแล้วนะครับต้องรีบเลยท่านผู้ชมนะครับติดต่อเราเข้ามาอย่างด่วนครับ very good
แจ๋วอ่ะ
เดี๋ยวไปดู ทดสอบกันดีกว่าถ่ายคลิปครับ
บาย
ดูให้จบนะจะรู้ว่ามันแม่นจริงแล้ว
ฮะฮะ
โดนครับท่านผู้ชม โดนครับโดน เรียบร้อยเรียบร้อยมา ตัวหลุดตัวหลุด เข้าลำคอเลยครับ เข้าลำคอครับ เข้าลำคอครับท่านผู้ชม เข้าลำคอครับ นี่เป็นไงท่านผู้ชม จังหวะขึ้นพอดี แม่ เข้าหัวเลยเป็นไงปืนศูนย์ สุดยอดเลย
คนแม่นอะ
แม่นเลย นี่ท่านผู้ชม ปืนศูนย์ เข้าลำคอ รอดไหมไม่รอดเนาะ
โอ้โห ไม่น่ารอดอะ
อู้ใหญ่นะเนี่ย เกือบเท่าแขนนะท่านผู้ชม แม่ นี่ท่านผู้ชม ศูนย์หลัง ตัวนี้เป็นตัว prototype ที่ผมทดสอบนะครับ ก็ถือว่า ไม้แรกเลยขี่รถมาถึงก็ยิงเลยนะครับ ตัวแรกนะครับที่มาทดสอบนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ยิงขวดน้ำนะครับก็ถือว่ามันแม่นละผมก็เลยมาลอง นี่ศูนย์หน้าจะเป็นแบบนี้ แต่ว่า ถ้าตัวที่ผมวางขายจะวางไฟเบอร์ออปติกหน้ากับหลังนะครับ จะวางไฟเบอร์ออปติกหน้ากับหลังนะครับจะเป็นศูนย์สีแดงนะครับศูนย์หลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ ราง X ที่คั่นปีกก็คือ super top อ่ะท่านผู้ชมผมจะเจาะไล่เบาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ ที่สุด
โอ้โหคนแม่น
แม่นไหม
โคตรแม่น
ถือว่าสุดยอดนะ
เกือบตั้งกล้องไม่ทันอะเมื่อกี้
ปึ้งเดียวจบเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชม หน้าไม้ยิงปลา แบบติดศูนย์ให้ศูนย์หน้าศูนย์หลังตัวนี้เป็นศูนย์เปิดข้างนะครับที่ผมพัฒนาเองนะครับ ศูนย์เปิดข้างพัฒนาเองครับ แม่นไม่แม่นคิดดูไม้เดียวจอด บอกเลย ท่านผู้ชม ที่สุดจริงๆเย็ดเค very good ครับธนากรฟิชชิ่ง ขายเฉพาะของที่มี คุณภาพและใช้งานได้จริงเท่านั้นครับ ปืนศูนย์ธนากรครับ ฝากไว้ด้วย แก้ว ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบความแม่นของปืนศูนย์ของผมนะครับตัวนี้เป็นศูนย์เปิดข้างนะครับศูนย์หลัง ศูนย์หน้าเป็น stainless steel นะครับตัวนี้เป็นนะครับ เขาเรียกว่า fiber optic นะครับสีเขียวนะครับชัดเจนยิงตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ เป็น roller นะครับปีกนะครับ stainless steel ธนากรฟิชชิ่งที่คั่นปีกครบพร้อมใช้จริงๆตัวนี้เขาเรียกว่าปืน over super top นะครับ over super top roller ก็ให้นะครับเจาะไล่เบาทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามนะดูดิศูนย์หน้ามันนี่ศูนย์หน้าเปิดข้างนะครับ
โอ้โห
ครบจบในที่เดียวพานท้ายเป็น ไม้ประดู่นะครับแต่ว่าฝนตกนะเห็นไหม มันจะดูเลอะๆหน่อยฝนตกนะครับตอนนี้เราออกมาถ่ายมันฝนตกแต่ว่าก็ถ่ายเหมือนเดิมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป้าแรกนะครับเป้าแรก ผมจะเอาลูกมะนาวลูกใหญ่ตั้งไว้ นี่ เป้าที่สองมะนาวลูกเล็ก เป้าที่สามฝาขวดน้ำแม่งอย่างเล็กอ่ะหน่อยเดียวอ่ะฝาขวดน้ำอ่ะตั้งไว้ อ้าวเฮียละฮะ ครับผมเป้าจะมีตามนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะแม่นมากน้อยขนาดไหนไปดูนี่ขวดน้ำใหญ่ขึ้นมานิดนึงอันนี้ใหญ่ผมจะยิงไล่ไปตั้งแต่เป้าใหญ่เป้าเล็กแล้วก็ฝาขวดน้ำนะครับไปดูกัน มายิงประมาณนี้เรายิงปลากันประมาณนี้ครับ1 เมตร2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตร6 เมตร7 เมตร8 เมตร9 เมตร10 เมตร มา ยิงอยู่ที่ประมาณ10 เมตรครับมาตากล้องมาดู มาทดสอบปืนศูนย์ธนากรฟิชชิ่งครับตัวนี้2,999 ครับ 2,999 บาทครับติดศูนย์ ไล่เบาจบทุกสิ่งทุกอย่างครับ มาดูกัน10 เมตรนะประมาณ10 เมตร
อื้อหือ
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าไปดู มะนาวน่าจะแตก ลูกมะนาวน่าจะแตกเข้าเลย เข้าขวดน้ำด้วยหรือเปล่า โอ้โห ท่านผู้ชม เป็นไง สุดโดนขวดน้ำเปล่าวะ ขวดน้ำไม่โดนอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่โดนโดนลูกมะนาวครับแต่ว่ามันโดนแบบ
โดนฉีกอะ
มันฉีกมันไม่ได้แบบโดนละลอยแบบติดอ่ะ นี่เดี๋ยวยิงลูกเล็กดู เป็นไงปืนศูนย์ธนากรเชื่อยังว่ามันดีอ่ะ
โคตรแม่น
เชื่อยัง บอกเดียว จบเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปซื้อเหี้ยอะไรใส่เข้ามาเลยซื้อแค่ลูกดอกแค่นั้นแหละบอกเลยนะครับนี่ ใส่ให้ครบทุกอย่างเจาะไล่เบานะครับท้ายไม้ประดู่แบบจบแล้วท้ายไม้ประดู่นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังครบจบพร้อมใช้ครับ2999เดี๋ยวมาดู เป้าเล็กนะครับว่ามันจะโดนหรือเปล่า ครับมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองยิงเป้าที่มันเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือลูกมะนาวนะครับเล็กมากนะครับถ้าท่านผู้ชมยิง โดนลูกมะนาวนะเหมือนผมตอนเนี้ย ไม่ต้องไปพูดถึงว่ายิงโดนปลานิลหรือเปล่านะครับปืนตัวนี้มันช่วยได้ครับศูนย์เล็งช่วยได้แน่นอนนะครับไปเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ
โอ้โห
ไม่โดนเป็นไปไม่ได้ โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหม มันโดนอ่ะแต่ว่ามันโดนแบบ เฉียวๆอ่ะท่านผู้ชม ก็ถือว่าโดนนะเท่านี้มันลูกแค่นี้เองเห็นไหมเทียบกับจมูกผม หน่อยเดียวมา เดี๋ยวเรามาดูผมจะยิงฝาขวดน้ำให้ดู
ท้าทายบีก
มาดูนี่เห็นไหมนี่ฝาขวดน้ำเล็กกว่าลูกมะนาวอีกอันนี้ลูกมะนาวใช่ไหม อันนี้ฝาขวดน้ำครับ เห็นไหม เล็กหน่อยเดียวผมบีบให้มันแหลมๆนะเพื่อที่จะตั้งได้ ที่จะตกลงมันตั้งได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับยิงมะนาวเอ้ยไม่ใช่ยิงขวดน้ำฝาขวดน้ำไป แม่นแน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูฝาขวดน้ำ จะโดนหรือเปล่าอ่ะไปดู
เป้าโคตรเล็กอ่ะ
จวดแฮง
โอ้โห โอ้โห
สุดยอดท่านผู้ชมนะครับ หน้าไม้ยิงปลาธนากรฟิชชิ่งติดศูนย์เล็งให้เลยนะครับท่านผู้ชมศูนย์เปิดข้างครับ เดี๋ยวไปดูกัน ทำไมกูแม่นจังเลยวะ ปลาขวดน้ำโอ้ โอ้ นี่ท่านผู้ชม เป็นไงยิงฝาขวดน้ำ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งนกกระจิบนกกระจอกว่าไม่น่าจะเหลือ
เรียบร้อยหมดดูดิดูดิดูมันปักเข้า
นี่ท่านผู้ชม ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกเจาะไล่เบาทั้งลำที่คั่นปีกปีกเลดแถมโรลเลอร์นะครับยางนะครับสุดยอด ปีกธนากรฟิชชิ่งด้วยศูนย์หลังเป็นศูนย์ยกปรับระดับได้แบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับเป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับชุดนี้พร้อมใช้พร้อมเล็งทุกสิ่งทุกอย่างเลย 2,999 บาทครับ 2,999 บาทครับจะส่งฟรีไหม
ส่ง
ส่งฟรีไปเลยเนาะจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางด้วย 2,999 บาทครับ ไม่พูดมากเดี๋ยวผลิตไม่ทัน แก้ว ดูยิงฝาขวดน้ำแม่งสุดยอดจริงๆดูดิ
โอเค